เปิดตำนานสุดอาถรรพ์ คุ้มพระนางอุษาวดีเทวีแห่งวัดปราสาท วัดเก่าแก่ในสมัยอยุธยาที่ไม่ควรลบหลู่ ตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลบางกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วัดแห่งนี้เป็นศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีสภาพแบบมหาอุด คือผนังทั้งสองด้าน และหลังประธานมีเพียงหนึ่งช่องเพื่อให้แสงสว่างกระจายไปรอบองค์พระประธานเสมือนรัศมีอันเจิดจ้า ทำให้ดูมหัศจรรย์อย่างสุดวิเศษ นับว่าวัดปราสาทแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ในสมัยอยุธยา ได้รับการบูรณะหลายครั้ง พระประธานในพระอุโบสถมีลักษณะที่งดงามปางสมาธิ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยอู่ทอง หรืออยุธยาตอนต้น และภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังด้วยสีฝุ่นผสมกาวแบบโบราณ วัดปราสาทจึงเป็นวัดที่ควรค่าแก่การศึกษาอีกแห่งหนึ่ง แต่ที่น่าแปลก โดยวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าที่สร้างมาสมัยตั้งแต่อยุธยาตอนปลาย บริเวณโดยรอบเคยขุดพบกำแพงเมืองอายุกว่า 300 ปี ขึ้นชื่อเรื่องความงามของสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยา ในช่วงกลางวันจะมีผู้คนมาสักการะและชื่นชมโบราณสถานแห่งนี้อยู่เสมอ แต่ใครจะไปเชื่อว่าในบริเวณด้านหลังของวัดช่วงเวลาเย็นย่ำจะมีความวังเวงน่ากลัวซ่อนอยู่ โดยบริเวณด้านหลังแห่งนี้ เคยเป็นคุ้มเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าเป็นของพระนางอุษาวดีเทวี ซึ่งผู้คนแถวนั้นเรียกกันว่าแม่ หรือเจ้าแม่ ตั้งรกรากทรุดโทรมทิ้งไว้ ชาวบ้านแถวนั้นล่ำลือกันว่าเวลากลางคืน บริเวณคุ้มดังกล่าวจะวังเวงน่ากลัวมาก หากมีใครไปแสดงกิริยาวาจาจาบจ้วงหยาบคาย ไม่เคารพแก่ผู้เป็นเจ้าของสถานที่ ก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆ น่าขนหัวลุกจนต้องกลับมาขอขมาอยู่เสมอ